สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูก้อยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ โดยการต่อเติมภาพนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมอุปกรณ์ที่ใช้กันเลยค่ะ 1. กระดาษ A4 2. สีเทียน ต่อไปเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เราใช้กระดาษ A4 นะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองวาดเป็นรูปวงกลมให้นะคะ เด็กๆดูนะคะว่าคุณครูจะทำเป็นรูปอะไร เด็กๆพอเดาออกหรือยังคะ เด็กๆไม่ต้องทำให้เหมือนคุณครูทุกอย่างก็ได้นะคะ เด็กๆลองจินตนาการดูแล้วก็สร้างออกมาดูว่าให้เป็นรูปอะไรนะคะ นี่ค่ะของคุณครูต่อเติม ภาพวงกลมให้เป็นภาพเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักนะคะ ต่อไปก็มาทำการระบายสีเลยนะคะ เด็กๆพยายามระบายสีให้ไปทางเดียวกันนะคะ และก็ไม่ให้มีพื้นที่สีขาวว่างอยู่เลยนะคะ และถ้าเป็นไปได้นะคะ เด็กๆควรจะเปลี่ยนสีบ่อยๆนะคะ อย่าใช้สีเดิมซ้ำๆนะคะ เพื่อความสวยงามของภาพที่จะออกมานะคะ และก็พยายามระบายสีภาพให้อยู่ในเส้น ให้อยู่ในขอบนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ จะเป็นการฝึกสมาธิให้เด็กๆได้อย่างดีเลยค่ะวันนี้คุณครูเลือกผม เป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตหมุนก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นนะคะ ครูก้อยจะระบายสีไปทางเดียวกันตลอดเลยนะคะ คุณครูหมุนกลับมาก่อนนะคะ แล้วก็จะ ตัดขอบเส้นสีขาวๆนะคะ ผมของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็เลือกสีนะคะ สีชุดให้กับ เด็กผู้หญิงนะคะ คุณครูเลือกสีชมพูค่ะ เด็กๆพยายามอย่าระบายสีให้ออกนอกเส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ชุดของเด็กผู้หญิงนะคะ ต่อไปคุณครูก็เลือกรองเท้าค่ะ สีรองเท้า คุณครูเลือกเป็นสีฟ้านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีผิวของเด็กๆนะคะ คุณครูจะใช้ สีครีมค่ะ อันนี้ขั้นตอนการระบายสี ผิวของรูปภาพที่เป็นคนนะคะ เด็กๆควรจะระบายเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ เพราะถ้ากดแรงมากมันจะไปเลอะสีดำ ก็จะกลายเป็นสีจะเปื้อนเลอะได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แทนแทนแทน ผลงานของครูก้อยเสร็จแล้วค่ะ การต่อเติมภาพนะคะ คุณครูต่อเติมภาพวงกลมให้เป็นภาพเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักนะคะ และถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืม ตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนไว้ตามคำบรรยายลงในกระดาษได้เลยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูอยากจะขอฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเอง ให้ปลอดภัยจากโรคโควิดค่ะ ด้วยการหมั่นล้างมือ ด้วยเจลแอลกอฮอล์แบบนี้หรือว่าน้ำยาล้างมือบ่อยๆนะคะ และหากมีความจำเป็นที่จะออกนอกบ้านนะคะ เด็กๆควรจะสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ด้วยความหวังดีจากคุณครูก้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย